ราชันมารฟ้าที่ 6 ผู้ที่จะปกครองทั้งนรกและสวรรค์ ความทะเยอทะยานเหนือร่างปลุกพลัง Ultra Instinct และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ผมเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่าซูเปอร์ไซย่า3นั่นก็คือร่าง Ultra Instinct เอ้ยวันที่ผมสามารถไปได้ไกลกว่าร่างที่แท้จริง นั่นก็คือร่าง Ultra สำหรับร่างที่ 1 ประมาณนี้เลย โนบุนากะขี่ปราสาทกลับหัว ร่าง 2 เหมือนกัน มีปีก ร่าง 3 ร่างนี้จะมี target คือสีดำมี skill คือ freeze แล้วก็ตี area ขี่ปราสาทกลับหัวมี 6 ปีก นะ พอเป็นร่าง Ultra ฮยอ เขาเต็มปราสาทไปหมดเลย ที่ปีกก็มีไฟ target ตอนนี้คือสีดำแล้วก็อากุจะตี freeze แล้วก็มี skill ใหม่เพิ่มมาคือโหมกระหน่ำสวน เมื่อถูกศัตรูโจมตีโหมกระหน่ำเนี่ย มันจะโต้กลับเองด้วยการโจมตีโหมกระหน่ำคือประมาณว่ามึง surge มากู surge กลับอะไรประมาณเนี้ยตี area ตัวนี้มี talent Survive ทนต่อขึ้น ไม่โดนสาบ buff ป้องกัน เคลื่อนที่เร็ว โนบุนากะร่าง Ultra เนี่ยมันจะต้องเลเวล 60 แล้วก็จะใช้ศิลาในการปลดล็อกร่าง Ultra เว้ย โอเคสำหรับด่านนี้จะเจอซอมบี้หนักมาก แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีหมาสีแดงที่ตี surge ซึ่งโนบูนากะจะมี skill สวน surge เว้ย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะใช้กับสีแดงได้ไหมใช้ได้ดิ เพราะว่ามันเป็น ability ถ้าเป็น effect เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ target แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ability เนี่ยยังไงก็ติดเว้ยไปเลยโนบุนากะนะ แล้วก็ MKT พี่หมีห้องปี๊บมา อ่ะมาดู surge มาจริงด้วย อย่ารีบตายนะหมาแดง ดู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 สังเกตดีๆ เอาดิ เออ นี่ไง มัน surge สวนไปแล้ว เพราะว่ามันโดน surge ไง โนบุนากะไม่ได้ตี surge มันจะ surge ติดอัตโนมัติก็ต่อเมื่อมันโดน surge เนี่ยเห็นปะชมพูติดเลย หมามันตี surge อยู่ เนี่ยแหละโคตรดี โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ไปเลยแคลรี่นีโอไปหนึ่งรอบนะสำหรับโนบุนากะเลเวล 60 ปลุกพลังโดยใช้ศิลาเนี่ย จะมีเลือดอยู่ที่แป๊บหนึ่ง จะมีเลือดอยู่ที่ 176,000 นะ จะมี damage อยู่ที่ 38,000 แล้วก็โนบุนากะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ โอ้ cooldown เร็วอยู่นะ ยังแบบรีวิว skill ไม่ทันเสร็จเลย แล้วเรียบร้อยนะ หมาตี surge ตายไปแล้วนะสำหรับโนบุนากะจะมี cooldown อยู่ที่ 87 วิแอนิเมชันการตีเนี่ยคือเร็วมาก 2 วิกว่า ส่วนเวลาระหว่างตีเนี่ยก็เกือบ 4 วิ 3.7 อ่ะ ก็คือแบบประมาณ 3 วินิดๆอ่ะ มันก็ตีแล้ว ตีปุ๊บ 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 โคตรดี โอเค โนบุนากะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ อุ้ย ดีจริงว่ะตัวใหม่ต้องอวยหน่อย ชนะเรียบร้อย ตัวโนบุนากะเองเนี่ยจะไม่มีความสามารถในการตี surge จะ surge ได้ก็ต่อเมื่อแบบในกรณีที่สวนเท่านั้นเว้ย คือโนบุนากะเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบตีปกติเลย อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู 4 4,300 อ่ะ โฟกัสที่การตีของโนบุรากะนะ อ่ะ เอาเร็วตี หมับเขาให้หนึ่งทีนะ จะเห็นว่าแบบไม่มี surge ติดเลย อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าทำได้แค่ส่วน surge เท่านั้น ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการส่วน surge เนี่ยมันจะติด 100% หรือเปล่า หรือว่าจะแบบเป็นแค่โอกาสติดไม่แน่ใจ เพราะว่าเว็บที่ผมดูอยู่เนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรมากกว่านี้แล้ว ไปเลยดาร์คแคสลี่โอ้เจอนกตี wave เว้ย ซึ่งฝั่งผมนั้นมี MKT อยู่ MKT บล็อก wave ไหนละ MKT ฮัลโหล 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 MKT ไม่อยู่แล้ว MKT ค่าตัวแพง
ปี๊บปี๊บปี๊บมาแล้วมนุษย์ถึงเราจะค่าตัวแพงแต่ว่าเราก็ไม่เล่นตัว
โอ้ขอบคุณมาก MKT แล้วก็มาเลยโนบุรากะโนบุรากะ cooldown เร็วจริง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 นะ ในเกมหนึ่งผมปล่อยได้ 2 ตัวแล้วเนี่ย ไปเลยแมวรถไฟแล้วก็แมวเทมีเนี่ยมีมากไปเจาะ barrier นะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าไอ้พวกแบบจะเหิมเกริมใหญ่แล้วนะ
แบแบแบ อะเฮือ
ไอ้นกเอเลี่ยนตัวนี้มันแบบตี wave ไง MKT ไปอีกหนึ่งรอบนะ โอเค เอาเร็ว MKT ยิง ยิงตูมเข้าไปนะ barrier ไม่แตก barrier แตกแล้วโอเคอย่างสวยนะ เกรเบรียวมาทำไมก็ไม่รู้ปล่อยไปก่อนนะ เพราะว่าเขานั้นคือเกร เบี้ยวเฮ้ยมนุษย์อย่าเว้นวรรคอย่างนี้สิเราใจคอไม่ดี และตอนนี้ก็ได้ตีบ้านแล้วเย้ ได้มา 300,000สำหรับด่านนี้จะเจอบอส ซึ่งบอสเนี่ยจะเป็นกวาง relic นะ โอเค โจลอนไปก่อนเลย อุ้ยเกือบติดหมานะ แล้วก็มาเลยเชมิตามานะ ด่านไหนที่ยากๆเนี่ยจะขอปลดแบนเจกับแคทลี่แล้วกัน ไม่งั้นไม่ชนะหรอก
ไอ้เจ้ามนุษย์กระจอกน้ำหน้าอย่างแกก็ดีแต่ใช้ตัวโกง
เออ กูยอมรับกูกระจอก
โอเคในเมื่อแกยอมรับ
โอ้โห skill แคลรี่แม่งหยุดกลางอากาศเลยนีโอไปหนึ่งรอบนะ แล้วก็ไปเลยเทพีซิลิอุสนะ แม่งโดน freeze กระจุยกระจายนะ เพราะว่ากวางตัวนี้มันจะมี skill ตี freeze ด้วย แม่งโคตรเถื่อนนะ ส่วนเจมิตามะผมนั้นตายไปแล้วเหรอ เจ๊ตายเร็วจังวะเจ๊
ก็เจ๊มึงรับตีนตัวแรกนี่ก็ต้องตายก่อน
ไม่ ฉันจะแก้แค้นให้เจไปเลยโดรอน
กอริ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 ลาจะปกป้องกวางเองอาเฮือ
โอ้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 เฮดิสมา แล้วก็โนบุรากะไปเลยอาจจะไม่รอดนะเนี่ยหรือเปล่านะ ไม่สิ แล้วก็ใครดีเทพีหรือว่าแคลรี่แคลรี่มาแล้วกัน แล้วก็เทพีจะคิดทำไมนานวะ ในเมื่อเงินก็เหลือนะ โอเค แล้วก็แมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งทีนีโอไปหนึ่งรอบครับผม ถ้าได้ปล่อยเชมิตามะอีกสักทีหนึ่งนะ ชนะอย่างแน่นอนแล้วก็ไปเลยโดลอน ฉันมั่นใจในตัวแก เพราะว่าแกนั้นคือร่างปลุกพลังเป็นอย่างไรเรา กวางตัวนี้แม่งโดน freeze ไปเลยดิ ไอ้เจ้ากวางแกจะต้องเหลียวหลังให้ฉัน
อะไรมึงว่านุชพูดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยไปเลยแมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งทีนะกวางแม่งไม่ตาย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 ไปแล้วนะในที่สุดกวางก็ตายนี่คือการเล่นรอบแรกเท่านั้นนะบ้าบอสิ้นดีโนบุนากะร่าง Ultra Instinct นี่ช่างเถื่อนเหลือเกินแล้วก็ไปเลยเทพีเย่ได้มา400,000เคลียร์ รายงานจักรพรรดินี5ไม่รู้ว่าด่านต่อไปจะเจออะไรเป็นด่าน10ดาวไม่รู้ว่าด่านชื่ออะไรหาในเว็บไม่เจอไปลุยกันเลยเจอจระเข้เหล็กออกเป๋าตุงหนึ่งที ซัมบ้าไปเป๋าตุงเพิ่มอีกหนึ่งที เจอตัวเหล็กกับตัวตี wave ไม่มีตัว stop wave งานงอกของแท้นะไต้ฝุ่นไปโอเคทำยังไงดีเจออุ๋งอุ๋งแดงส่งเฮดิสไปรับตีนก่อนละกันไม่รอดละทรงเนี้ย เจอตี wave นีโอไปหนึ่งรอบลองดูก่อนอาจจะไหวเชื่อมั่นในผมศรัทธาในตัวผมสิ แล้วก็เจมิตามะมาไม่สิศรัทธาในตัวเจมิตามะเถอะเจมิตามะนั้นไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนเอาเร็วครับเจ slow มันไปครับเจ slow มันไปแรงๆจุกๆไปเลยครับเจ ตัวต่อไปที่จะปล่อยเอาเป็นโนบุรกะแล้วกันนะจะได้แบบ freeze โคอาล่านะ stop wave ไม่ได้ช่างแม่งมันนะ freeze มันไม่ให้มันตี wave ก็พอเอาเร็วฉันคาดหวังในตัวแกเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโคอาล่ามีโล่อยู่มันจะไม่ติดสถานะ CC โอ้ my god โอ้ยโนบุรกะมันก็เลยแบบ freeze ไม่ได้โอ้ my god โอ้ my god บอลเลือดเหลือ 63% รอบนี้ใส่เจลิลินมาเดี๋ยวทุกคนดูโคอาล่าเนี่ยจะโดน freeze เว้ยโอเคสวย เป่าตุงเพิ่มหนึ่งที เฮดิส แย่ไหมเนี่ยน่าจะแย่ว่ะใต้ฝุ่นมาโอเคนีโอหนึ่งรอบแคนเจลิลินมาโอเคสวยการเงินค่อนข้างดีนะใจเย็นๆเอาเร็วเจ๊ครับเจาะโล่มันเจ๊นั่นแหละสวยแล้วก็มาเลยโนบุรกะมารฟ้าที่6นะมารฟ้าตัวนี้นั้นจะตี freeze โคอาล่าอย่างสวยนะโค แม่งโดน freeze โคตรนานโนบุรกะเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ freeze นะจะ freeze แบบ8วิเป็นอะไรที่แบบโคตรนานเอาเร็วเป็นไงเราโดนไปอีกแล้วนะ8วิจุกๆตึงๆไปโนบุรากะแม่งตัวโคตรดีนะมา combo กับเจลิลินซึ่งเจลิลินแตกไปแล้วเฮดิสก็แตกไปแล้วโอ้ my god นีโอไปหนึ่งรอบไม่นะตัวต่อไปเอาเป็นเจ ลิลินมาโคอาล่ายังมีโล่อยู่หรือเปล่าไม่มีแล้วสิหรือว่ามีว่าไม่รู้ว่ามีอยู่นี่มันจะมีโล่กี่ครั้งวะเนี่ยแล้วก็มาเลยโนบุรากะเอาเร็วฟีดมันเร็ว สวยได้ผลอากุหนึ่ง เคลียร์ผลไม้เริ่มเฟ้อละผลึกคิดตัน3เพราะว่าเคลียร์การวิจัยอากุได้เขตปองภูเขาไฟอเวจี11เป๋าตุงหนึ่งทีปล่อยพี่หมีห้องปีไปแล้วใจเย็นๆแมวรถไฟตามไปด้วยพี่แมวหัวล้านโอเค ไม่ไหวแค่หมาตัวเดียวยังสู้ไม่ได้แล้วผมจะไปปกป้องใครเขาได้วะเนี่ยห่านมุดดินไปแล้วโอเคปล่อยพี่หมีโห้งปี๊บมาแมวรถไฟแล้วก็นี่ไปโพไซดอนผมโพไซดอนกำลังจะเกิดแม่งโดนนกฮูกคุมกำเนิดบ้าบอสิ้นดีซากุระมาก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ต้องการที่จะเคลียร์ซอมบี้นะปล่อยพี่หมีมาจะไม่ไหวนะเนี่ยเฮดิสมาเลยส่วนโนบูรากะในด่านนี้นั้นไม่จำเป็นมากๆนะเพราะว่านกฮูกนั้นเป็นตัวเบฮิมอสแล้วก็ตัว floating นะซึ่งโนบูรากะไม่ได้ชนะทางบ้าบออะไรเลยนะแต่ว่าปล่อยมาสักทีหนึ่งก็คงจะดีนีโอไปหนึ่งรอบนะเป็นนีโอศักดิ์สิทธิ์ที่จะ freeze ซอมบี้แล้วตอนนี้ก็ปล่อยพี่หมีโฮงปีบมานะตามไปด้วยแคนแคนเอาแหละตราบใดที่เฮดิสไม่แตกผมก็สามารถจ่าย damage ได้รัวๆนะแล้วก็ไปเลยโพไซดอนเอาแล้วตบซอมบี้ตบซอมบี้โดน เคลียร์มดไม่ทันเหรอวะเนี่ยนีโอไปหนึ่งรอบโอเคใจเย็นๆนะเฮดิสยังไม่แตกครับผมโอเคไปเลยแมวรถไฟปักเข้าให้หนึ่งทีนะแล้วก็ซากุระมาเลยเรียบร้อยนะรอบนี้ <laughs> จะชนะหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มีคนยืนแทงต้องปล่อยพี่แมวหัวล้านไปรัวๆไปจ่าย damage เบฮิมอสเอาเร็วไม่ไหวนะเนี่ยเฮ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 ดิสมาเรียบร้อยชนะแล้วครับผมเรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ